ความบกพร่องเด้อ
สวัสดีกับบรรยากาศอยู่เถียงนาพี่น้อง คลิปนี้ก็ ก้อยกุ้งพี่น้อง
อย่าปากบาดนี่เอาเริ่มต้นได้เด้
ไหนน้อยหนึ่งพี่น้องเลย
ครับอย่าปากอย่าปากอาทุกท่านเตรียมตนเตรียมตัว
ก้อยใส่ถุงนี่แหละพี่น้อง มา
ครับประนมมือกราบ
ก้อยกุ้งกันเลยพี่น้อง แบบกุ้งเต้น ใส่ลายเพชรลายพี่น้อง พริกลงไป
ในขอเป่าสักเทเทวดาแต่ผู้เดียว
น้ำปลาแดงลงไป นาน พี่น้อง
โอกาสที่พี่น้องเว้านั่นใหญ่ที่บอกที่หลังเด้อ
ป่านยังเต้นอยู่น้อง ป่านยังเต้นอยู่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม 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 อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
มะนาวลงไป มะกอกลงไปเนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกามเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทริเทวิมาเน
ของแท้ลงไป แซ่บเนาะ
ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน
ผักลงไป
เทหาวทุมิเหเตภุมมาจะยันตุเทวาจลทลาวิสเมยคาคันทัพนาคา
ข้าวคั่วยังไงไปเนาะ
ทิสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันโตธัมมัสสวนการโรอะยัมภทันตา
โอ้ย อ่า โอ้เค็ม เนาะ
ธัมมัสสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมัสสวนการโร
ก้อยกุ้ง
อะยัมภทันตา
เนาะ
ชยันโตพลโตเยเทวาดูลาเทพพยดาเจ้าเหล่าเทพพยดาทั้งหลายทั้งแปดทิศ
อืม
สถิตอยู่ณที่ใดจงรับรู้จงรับทราบ
เนาะ ก้อยกุ้ง
ขออัญเช
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยิ
ญจงมาสถิตอยู่ณวาระโอกาสนี้ภูมิวัดภูมิวาภูมิบ้านสถาน อยู่ณที่นี้โจ้ขอให้จงรับรู้จงรับทราบที่ข้าพระเจ้าชาวบ้านกุดคอการ
ผักกับ แดงแข็งเนาะ
บ้านโนนสวรรค์ซึ่งเป็นบุคคลที่มีศรัทธาแรงกล้าจะได้น้อมนำถวายผ้ากฐินทาน
อืม อืม
สาร
มันก็ถึงเนาะ
ทานแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งจำพรรษาอยู่ในอาวาสนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันประเดิมเริ่มต้น ในวาระโอกาสนี้ข้าพเจ้าจงขออัญเชิญจิตทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาพร้อมอนุโมทนาสาธุการในผลทานของข้าพเจ้านี้นี้เถิ
มาพี่น้องบ้านเนี่ย กระเทียมพี่น้องเลย อืมกุ้งเต้น
ด เอาว่าตามเด้อ
อืม
เจ้าผู้สีจิตตัง จงทำให้มันเที่ยง เจ้าอย่าเสด็จเงียง ไปซ้ายและขวา ทุงข้าพเจ้า
เอา
ชาวบ้านกุดคอกการ
อืม
ชาวบ้านโนนสวรรค์ ซึ่งเป็นบุคคล ที่มีศรัทธา แรงกล้า จะได้น้อมถวาย
ก้อยกุ้งเต้น
ผ้ากฐินทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งจำพรรษา
อืม
อยู่ในอาวาสนี้ บุญกุศล ที่ข้าพเจ้ากระทำนี้ จงเป็นอานิสงส์ ติดตาม ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับ
ให้ได้รับส่วนบุญ ส่วนกุศล
อืม
ด้วยอายุ วันนา สุขา ภละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ
อืม
ก็ข้าเทิน สาธุ สาธุ
อืม
สาธุ
อืม
อ่ะบาทนี้คุณอุบลอยู่ก่อน ตัวนั้น เอาเอาขึ้นตรงกลางเด้อคุณอุบลลงก่อน อ่ะยกเอาไปละเอาไปยังเอาไปยัง เอา เอาห่อน้อยออกซะก่อน มันอยู่หันแน่ ห่อห่อใหญ่เด้เนาะบนห่อน้อยเด้เนาะ ห่อใหญ่เอายับเข้าไปข้างใน เอาคุณอุบล อ่ายับขึ้นเออยกยกขึ้นเลยพระพานห้อง ยกขึ้นไปตั้ง
อื ม
เออยกขึ้นไปตั้งเออเอาขึ้นไปตั้งเอาฝาครอบเรียบร้อยเรียบฝาที่ครอบเรียบร้อย
อืม อืม
เอาครอบ เอาครอบเลย ครอบเออครอบ
อืม
เออครอบเอาธงชัย อันดับสอง กับธงชัยอันดับสอง เดี๋ยว
เป็นยังไง
ของไปของมัน เอาเอาเลยผมเป็นอย่างตามสบายเอาเลยลุกเลยนะ ลุกเลยลุกเลย
เลยเลย
เออยังทั้งไหนเบิ้งให้เบิ้งน้ำแน่ยังบนถือข้างยังบนถือข้าง
อืม
ยิ่งเงาทำนี้ยิ่งเงามาทางนี้ เออ เออจังสีละจังสีละ
อืม
เอาบาทนี้บริวาร ไอ้ผ้ากฐินของเฮานี่พี่น้องของเฮาเอาผ้าพานรองรับผ้าพานรองรับ เออผ้าพานรองรับ อ่ะ พระพานอีกตัวนึงเอามาว่างไว้บาดนี้รองรับไว้ อ่าหลังจากหันแล้วเขาก็สิได้ ตกแต่งแนวใดมันสิจบแนวใดมันสิงามพากันเฮ็ดพากันทำบ่เด้อ เอานี่นี่พระพานเอานี่พระพานเอานี้
อืม
บาดนี้ในทางปฏิบัติมือแห่
อืม
อาจือไว้เด้อ อันดับแรก
อืม
ออกหน้าคือของ ไป บ่ได้ต้องจื้อไว้ เตรียม อันดับแรกคือของออกก่อน อันดับสอง
อืม
ไม่กวด หมายความว่าทางมันหกมันเหื่อ กวดออกนี้
อืม
ปัดออกไปให้มันแปลนให้มันสะอาดทางนี้เป็นทางที่สิพาน ไม่กวน อันดับที่สามคือ
อืม
เศรษฐสัตว์ ครับเศรษฐสัตว์เฮา เฮาผ่าน ระบาดนี้หลังจากนั้นแล้วผ่าไก่ใหญ่เฮาสิอยู่ตรงกลาง ครับผ่าไก่ใหญ่เฮาสิอยู่ตรงกลางคือคุณอยู่บนนี่จังไรก็ต้องอยู่กลางอยู่ตลอด ครับอยู่กลางตลอด ครับ ไก่ร่องสองไก่อยู่สองขอบทางบริวารกลางทายพี่น้องเฮาใส่สุดขาวแจ๊ เด้อ ใส่สุดขาวเด้อใส่สุดขาวเด้อ อ่ะ เอา เออเออมือแรกมือแรก เอาแล้วแต่แล้วแต่ มาเสียอยู่บ่เลย ไผโบราณก็นอกจากในทูนหลัก
อืม
โอ้ผมบ่หันหน้า
อันขออนุญาตเด้อ แม่ขาว นั่งนั่งที่เดิมแต่หันหน้าออกไปทางหันหันหน้า หันหน้าออกไปทางพุ่น
อืม
ป้ายธรรมกายป้ายกฐินทั้งสอง ครึ่งของวัดกุฏมงคล ครึ่งของธรรมกาย
ครับ
หันหันหน้าไปทางหน้าศาลา
อืม
ขอขออนุญาตอาจารย์เกิบเกิบอยู่หน้าศาลาเที่ยงได้เด้อเกิบ
อืม อืม
อันเที่ยวให้ในเพราะว่าถ่ายรูปอยู่หันนั่นน่ะ ส่งไปเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นไล่มันแล้วนี่
อืม
ถือแกแล้วเดิน ถือแกแล้วคุณพระคุณเฮาพร้อมเพียงนี่แต่พอขาวไม่ขาว นั่งลงนั่งลงกูถือไปก็นั่งลง นั่งลง เอ่อทางหน้านั่งลงนั่งนั่งลงกูถือไป ผู้นั่งข้างหลัง ยืนครึ่งตัว ยืนครึ่งตัวคุกเข่า
อืม
ชุดขาวด้วยขอขอชุดขาวข้างหน้าชุดขาว งับไปอีกงับไปหาผู้ถือป้ายผมงับออกไป
อืม
งับออกไปงับไปข้างหน้านั่งคุกเข่า
อืม
ครึ่งท่อนนะนั่งครึ่งท่อนครึ่งตัวยืนครึ่งตัวนะ เห็นให้มันงามๆ
อืม
ทำให้มันสวยๆชุดขาวชุดขาวเนี่ยชุดขาวเนี่ยชุดขาว
อืม
ชุดขาวข้างหน้าสักสามแถว ดังดังจะบอกยากไรไงล่ะ
อืม
จัดให้เนี่ย
อ่า
กัลยาบ่มาบอก จัดให้เนี่ยผู้เคยเห็นนั่น ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าสักสามแถว
อือหือ
เออ ตอนนี้ส่งไปแล้ว อาตมาได้ส่งไปเพื่อนแล้วเพื่อนถูกถือใจตอนนี้นะ แม่น้อยภูมิใจไหล
อืม
เงินแสนที่รับมาวันเนี่ยโบเกียวแสนที่สองที่มาเดี๋ยวนี่ หาเหตุถือใจ
อืมอืม
เออมาถวายพร้อมกันเลย ทำใจสวยๆส่งภาพให้เพื่อนน่ะนะบอกยังไง
ครับ
หลวงพ่อชัยโยเราพอใจคืออย่างเนี้ย
อืม
จัดให้สวยๆข้างหน้า มองนานมองไปในสีทวดนั่น
อืม
กัลยากัลยาจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยงับไปอีกงับอีก งับไปหาผู้ถือป้ายธรรมกายนะกัลยาครับ ว่าลี่นะ
อืม
ไปทาง ผู้ถือป้ายทางใจวัดกันไหม
อืม
นั่งคุกเข่านั่งคุกเข่า ข้างหน้าข้างหน้านั่งครึ่งท่อนน่ะนะ นั่งครึ่งท่อน
อืม
หูจักนั่งครึ่งท่อนอยู่บ่ ใจเย็นใจเย็น
อืม
ใจเย็น เออ เอิ้นนะยืนเข้าเอิ้น ยืนเข้า วาดีวาดี มาตรงนี้หน่อย วาดีมาตรงนี้ กัลยามาตรงนี้
อือหือ
กัลยามานี่ เออ ตรงป้ายตรงป้ายยืนตรงป้ายโอ้ยอบรมกันสามหมื่นยังพอใจอยู่เนาะ ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อย
อือหือ
ยังไม่เรียบร้อยแป๊บนึงขอเวลาสามนาที ไม่หน่อยแล้วภูมิใจเลยเนี่ย
อืม
เงินแสนนำมาวาดเบิดแล้วบอก เขาถือมาให้อีกได้หนึ่งสักหน่อย ถึกใจถึกใจผู้เจ้าเฮ็ดดีแล้ว อัน ที่พอขึ้นยืนอยู่ไกลแต่มัน ที่พอจะค้ำไหมมันนี่
อืม
อยู่ในโวด
คลิปนี้ก็
อยู่ทาง
ก็คนละหลายพี่น้อง
เดียบนไหม
ขออภัยที่เสียงแบบ
หนึ่ง
รบกวนทางวัดพี่น้อง บุญศาสนา เพิ่งกำลังเฮ็ดพิธีอยู่ ทอดกฐินอยู่พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็นะน้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม
บ่เห็นผู้นำ